ครับ อันนี้ Magic DRONE นะ สินค้าใหม่เป็นโดรนพับได้นะครับ พร้อมติดกล้องให้ด้วย 720p นะครับ เป็นโดรนขาพับ จะใส่การใบพัดก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ราคา 999 บาท จากปกติราคา 1,999 บาทนะจ๊ะ มี 3 สีนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการบินนะครับ จะมาบินโชว์ให้ดู แล้วก็พร้อมกับถ่ายวิดีโอผ่านมือถือได้เลยนะครับ เชื่อมต่อผ่านมือถือให้ดูนะครับ ส่วนรายละเอียด เดี๋ยวจะให้ไปดูใน YouTube แบบละเอียดเลยนะครับ วิธีการใช้รีโมทนะครับ แล้วก็การใช้โดรนนะครับ การชาร์จอะไรแล้วแต่นะครับ สินค้ารับประกันทุกชิ้นนะจ๊ะ ราคา 999 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ทักมาเลยได้ที่ร้าน kit toys นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบินกันเลยนะจ๊ะ เนี่ยพยายามให้เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการบินกันอย่างที่บอกนะครับ วิธีการเล่นนะ เปิดโดรนก่อนนะครับ ไฟสีเขียวด้านหลังนะครับ ไฟสีฟ้าด้านหน้า หันหน้ากล้องออกเสมอนะครับ วิธีการกล้องเข้ามาใกล้จะวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เปิดเราโหลดแอปมาแล้ว เราโหลดแอปตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ FHD FPV นะ ให้เราเข้าไปที่ ตั้งค่ามือถือนะครับ เปิดโดรนก่อนนะอ๋อลืมบอก เปิดโดรนเสร็จเปิดรีโมทนะครับ ดันฝั่งคันเร่งขึ้นให้สุดลงให้สุดนะครับ แล้วก็ถ่างออกทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ดันขึ้นดันลงถ่างออกพร้อมกันนะครับ เป็นการ calibrate พอเราโหลดแอปมาแล้วให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi เลยนะครับ ครั้งแรกให้อยู่ในพื้นที่โล่งนะ ชื่อโดรนมันจะขึ้นมานะครับ รหัสมัน KY 720p นะครับ ให้เรากดเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อแล้ว กลับไปที่หน้าแอปของมันเลยที่เราโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ กดเพย์ภาพจะขึ้นมาทันทีนะครับ ในกล้องเห็นไหม ในกล้องเห็นนะ ภาพมันจะขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาบินกันเลย อันนี้มีลมนะครับ แล้วก็เวลาเล่นโดรนทุกครั้งวางในพื้นเรียบนะครับ วางในพื้นเรียบ อย่าวางให้โดรนเอียงไปเอียงมานะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเอียง เราเปลี่ยน speed รอเลย เปลี่ยน speed ลามลมมาทางนี้ ไปเลย ขึ้นอัตโนมัติเลย
นะ
กล้องเห็นไหม
อืม
เราสามารถปรับได้นะ ไปแล้ว ตีลังกาได้ ตีลังกาอีกหนึ่งที่ อีกทีหนึ่ง เห็นโดรนไหม ไปได้ไกลนะครับนี่บินมือเดียวเนี่ยกล้องดูบินมือเดียวเห็นไหม
เอาอย่างมาคือเลย
บินมือเดียวเลย บินมือเดียวเลยเห็นไหม
เอาไหม
ภาพชัดนะครับถ่ายรูปเราก็กดนี้ในนี้ได้เลย อันนี้มันไหลตามลมนะเราก็ไม่ต้องตกใจเราก็กดฝืนไว้ได้นะ กล้องเห็นรีโมทไหม แล้วกดเดินหน้า อันนี้ก็สู้ลมได้พอสมควรนะครับ
ดึงก็ไปสิ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกดในนี้ได้เลยดูได้อย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียกกลับนะครับ เราเรียกกลับแล้ว ทีนี้เราจะลงแบบอัตโนมัติให้กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ดึงถอยหลังกลับมาให้ใกล้ๆรังเราครับ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวลงมาแล้ว คอยบังคับดึงมาให้เขาจอดในที่ที่ ในมือก็ได้นะถ้าเล่นชำนาญแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง นะจ๊ะทักมาได้เลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ